อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครครับเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ ยี่สิบหก ปีครับวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับ ดรจงรักวัชรินทร์รัตน์ครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเป็นเป็นประธานเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ ยี่สิบหก ปีครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับโดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสกลนครรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับก็บอกว่าวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเนี่ยนะครับ ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทโดยได้น้อมนำหลักในการทรงงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าครับและสืบสานพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบครับและก็มีความก้าวหน้าจากการดำเนินงานตามนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างต่อเนื่องจนสามารถมีผลงานและนวัตกรรมที่ซอยสนับสนุนพัฒนาศักยภาพประชาชนให้เกิดความเข้มแข็งสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้แก่ประชาชนครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าเพิ่มรายได้ให้ประชาชนตั้งแต่พุ่นละครับระดับฐานรากและก็ไปถึงระดับที่สูงขึ้นครับและก็มีมาตรฐาน
ค่ะซึ่งกิจกรรมในมือนี้เพิ่นก็ได้จัดมีพิธีบวงสรวงพระพิรุณทำบุญตักบาตรมีการแสดงขับร้องประสานเสียงนะคะ
นะครับ
เค ยู ดอท ซี เอส ซี ดอท คอรัส ค่ะมีการมอบโล่ให้กับหน่วยงานผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมของวิทยาเขตนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงผลงานด้านการวิจัยซึ่งก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามนโยบายทั้งในระดับกระทรวงระดับมหาวิทยาลัยและระดับจังหวัดพร้อมค่ะ